สวัสดีครับผม TC Channel นะครับวันนี้มาที่
พร้อมไหมคะ
ริมหนองหานหรือสระพังทอง
ขอเสียงพร้อมไหมคะ
นะบริเวณนี้ มีการจัดงานนะครับผม
พร้อม
เป็นการจัดงานของชมรมของผู้สูงอายุนั่นเองเราไปดูกันครับว่า
กติกามี
น่าสนุกขนาดไหนไปดูกันครับผม
ในแต่ละโต๊ะจะมีผู้โชคดีอยู่หนึ่งท่าน
โอ้ลงทะเบียนเหรอครับผม
ทุกคนก้มลงไปดู
ค่ะ
ค่าลงทะเบียนเท่าไหร่ครับ
ตรงใต้เก้าอี้
ค่าลงทะเบียนคนละ100
ผม
บาท
โอ้ยทำไมไม่แพงเลย
ค่ะไม่แพงค่ะเป็นการ
ถ้ามี ว่าผู้โชคดีให้แกะออก
โอ้ แบบว่าเราไม่ต้องซื้ออะไรมาแล้วเรามานั่งกินได้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ของว่างตาม
อ๋อ
ค่ะของว่างอาหารเบาๆชิลๆค่ะ
ครับผม ครับ
มารำวงนะคะทุก
แกะเบอร์ออกมา
อ๋อ
จังหวะค่ะ
ค่ะ
บัตรเท่าไหร่ครับคุณแม่
รอบละ20 บาท
เอารอบละ 20 บาท
โต๊ะนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
มีนางรำวงคือ
ใครเอาเก้าอี้ไปไหนหรือเปล่า
อ๋อ
โต๊ะไหนมีสองตัว
โอ้โหนี่ ที่ใส่ชุดสวยๆนี่ใช่หมดเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะได้ค่ะทุก
โอเค
อ๋อ
จังหวะเลยนะคะ
สีชมพู
โอเคครับผมโอ้ยมีดนตรีด้วยนี่
มีค่ะ
มีดนตรีของผู้สูงวัยด้วย
วงดนตรีจันผางามค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูบรรยากาศงานหน่อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด 15ผู้โชคดีโต๊ะหนึ่งจะมีคนเดียวนะคะไม่ต้องยกซ้ำนะคะ
โอ้โห
โต๊ะนี้ไม่มีหรอก
รำวงนะครับวงนะ รำวง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตัด
บรรยากาศงานวันนี้นะ
ติดตอนแดด
โอ้โหนี่ นางรำวงนะ
เชิญค่ะ
บรรยากาศของ ดนตรีนะครับ
15 คนนะคะ
จันผางามนะ ดนตรี
เรียงตามเบอร์ค่ะ
นะ
เรียงเลย
เป็นดนตรีของคณะจันผางามก็คือ เป็นการรำวงย้อนยุคนั่นเองนะ โดยชมรมของผู้สูงอายุจัดขึ้นนะเป็นพิเศษนะ ให้กับ
ทั้งหมด
ผู้สูงวัยของสกลนครเลยนะ
เรียงค่ะเรียง
ดูท่าทางจะสนุกกันมากเลยนะ
15โต๊ะเรามี15โต๊ะ
ตอนนี้เขากำลังเล่นเกมอะไรกันเอ่ยนะ
โชว์เบอร์ด้วยผู้โชคดี
กำลังเล่นเกมกันอยู่นะครับผม
อันนี้คือรางวัลเซอร์ไพรส์ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าให้นั่งเต็มโต๊ะนะคะท่านจะได้สิทธิ์ ครบไหมคะคุณบุญรัตน์นับที่ 15
กำลังเล่นเกมกันอยู่นะครับผม
ขอรางวัลมาทางนี้ค่ะผม
พิธีกรกำลัง เอาโอ้เป็น
เดี๋ยวเราจะมอบให้เลยนะคะให้สาวสวยของชมรม ครบไหมคะ15รับนะ
บรรยากาศโอ้ยป๋าเจอกันอีกแล้วป๋า <laughs> สวัสดีครับป๋า
15 ใครยังไม่เช็คใต้เก้าอี้ตัวเอง
นะครับบรรยากาศ
มันขาดไปนะ
ดูผู้คนจะแต่งตัว ย้อนยุคนะใส่เสื้อผ้าสีสวยสดใสเลยเชียว
7
นะ
8 9 10
แต่ละท่านนะ
11 12 13
เรียกว่าสูงวัย
22ค่ะ
แต่ก็ ยังมีความสดใสอยู่ในตัว
แจกท่านที่มี
ของผู้สูงวัยนะ
มารับก่อนนะคะ ขอเชิญค่ะ
นะครับผม
จาก
บรรยากาศของผู้สูงวัยวันนี้นะ
ผู้จัด
โอ้แต่งตัวย้อนยุคนะสวยงามมากเลยโอ้โหคุณแม่ลายเลยนะลายทั้งตัวเลยนะ
คุณ
คุณแม่ถ่ายลายทั้งตัวเลย
ที่บ้าน
นะ เป็นความสุขของผู้สูงวัยเนาะในวัยเกษียณที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันก็เหมือนกับได้ย้อนยุคย้อนวัยของตัวเองนั่นเองนะใช่ไหมคุณแม่ย้อนวัยตัวเองใช่ไหมคุณแม่
อันนี้ย้อนปัจจุบันค่ะไม่ได้
โอ้โหตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณแม่กี่ฝนกี่หนาวแล้ว
หลักหกแล้ว 7
17โอ้โห17ครับคุณแม่บอกว่าไม่ยอมแก่นะ
แต่คนนครสิบโต๊ะนี้
โต๊ะนี้โอ้โต๊ะนี้18โอ้โห ชมรมแอโรบิกสกลนครเมืองทองนั่นเอง โอ้ครับผม
สวัสดีเด้อ
โอ้ครับผม
ห้ามเรียกว่าแม่นะคะเรียกคุณพี่
โอ้ครับผมโอ้ยคุณพี่ครับผม
ย้อนยุคย้อน
โอ้โห ชุดคุณพี่
น้อยแต่เปลี่ยน
สุดยอดเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม
ได้อะไร
อันนี้นะโต๊ะนี้ก็แต่งตัวส่วนมากจะเป็นชุดลายแล้วก็เป็นชุดย้อนยุคนะเพราะว่าวันนี้นะเป็นวันที่ เรียกได้ว่าผู้สูงอายุมีความสุขในการที่ได้มาร่วมกลุ่มร่วม สังสรรค์กันนะครับผม
ระหว่างที่อาจารย์ประดิษฐ์รับ
โอ้โห ชุดนี้สีส้มเชียวนะ โอ้โหไม่ได้ คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับวันนี้คุณแม่ เรียกคุณพี่ดีกว่าคุณพี่
26ค่ะ
16โต๊ะนั้นเขา18 โต๊ะนั้น17โอ้โห
26 26
ตัวนี้16อ่อนกว่าเขาอีก สุดยอดเลยครับผม
ยินดีกับชุด
นะ
โจงกระเบน
แม่ ด้านนี้นะครับผมอุ้ยชุดสวยงามมากเลยคุณ
ได้แก่ คุณอัชราละคร
วันนี้นะ แต่ละ คนแต่ละท่านเนี่ย สวยงามมากเลยนะ ชุด
มายืนเรียงก่อนนะคะเพราะว่า
เก็บบรรยากาศนะในช่วงนี้นะ
จะได้โชว์ว่าสวยจริงหรือเปล่า
กำลังดำเนินการเล่นเกมกันนะ
ชุดที่สองค่ะ
น่าจะเป็นการเล่นประกวดนะครับ
ชุดกระโปรงลายดอกอ้อมเบิ่งเจ้าของเด้อ
โอ้เป็นการประกวดชุดนะครับผม
ที่เป็นตาได้อยู่บ่
ของแต่ละคนนะ
ชุดกระโปรงลายดอก ได้แก่ คุณจำลองแสงพรหมศรีค่ะ
เอาใครเอ่ยใครจะได้นะครับผม
ด้านไหนคะเมื่อละบอก
สงสัยหลับแล้วนะครับผม <laughs>
คะ
<laughs>
และชุดแสกหรือชุดเดรสนะคะ
โอ้
อีฉันได้ชุดแสกค่ะท่านที่ให้ว่า
โอ้สงสัยพิธีกรจะได้เองนะครับผม
นะคะ เชิญค่ะเชิญตรงนี้นะคะ ชุดแสกหรือชุดเดรส
โอ้คุณแม่โอ้โห
คุณสิ
มาได้ชุดสวยเลยนะครับผมวันนี้
รินาค่ะ คุณเบิ้มนะคะ
โน่นมาโน่นแล้วนะ
โอ้มาแล้วค่ะชุดแสกหรือชุดเดรสนะคะ
วิ่งมาโน่นแล้วครับผม
ต่อไปค่ะชุด พิเศษสุด สุภาพบุรุษอย่างเดียวนะ สุภาพบุรุษขอความกรุณายกมือขึ้นค่ะ โชว์หน่อยค่ะเห็นแต่สุภาพสตรี สุภาพบุรุษสูงๆค่ะบาดอย่างอื่นก็ขึ้นมาสูงแท้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะชุดโกหลังวังนะคะ
จิโกหลังวัง
วันนี้ใครที่แต่งตัวและโดนใจกรรมการที่สุด
จิโกหลังวังคนไหนเนาะโกหลังวัง
เตรียมนะคะลุ้นตัวเองนะคะ ได้แก่ ไม่มีเสียงเชียร์เลย ใครคะใครคะเชียร์ใคร คุณวิจิตร ใครคะคุณวิจิตรเชิญค่ะ ขอเชิญท่านผอ.นิรรัตน์นะคะมอบรางวัล เชิญค่ะ เชิญ อันนี้เราเอาสนุกสนุกเราไม่ซีเรียสนะคะตามสายตากรรมการก็ตัดสินชี้ขาดนะคะ เชิญค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับผมว่าให้
มอบหมวกนะคะ
ผู้สูงวัยได้มีโอกาสได้สังสรรค์ได้ ร่วมสนุก
โอ้หลังวังนะคะ
ในช่วง
โดนใจกรรมการ
เทศกาลลอยกระทงนั่นเองนะ
ต่อไปค่ะชุดแสกค่ะ คุณเบิ้มค่ะ เบิ้มเดินไปเอาค่ะ ต่อไปชุดโจงกระเบน คุณอัชรานะคะและชุดกระโปรงลายดอก อัชรานี่กวาดรางวัลทุกปีนะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเหมาะสม นะคะต้องเหมาลำวงไหมนี่ สี่คนนี่ต้องเหมาลำวงไหม ค่ะเชิญถ่ายรูปค่ะ
ครับสำหรับรอบต่อไปนะครับ เป็นรอบเหมาของท่านผู้ทา
ยามฟ้าแรงขับลงมา แอบแอบเขียดคณา ร้องยามฟ้าอ่อน ขอเชิญทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมีรางวัลนะคะ รางวัลเราเยอะ
มาสู่อีสาน
หมูย่ากินกับแก โอ้หลังวังโชว์ด้วยนะคะ ขอให้โชว์หลังวังทุกท่านเลยนะคะ อ่อนตามคณา ลุงแจ้งพก ตื่นเช้าตูรีบกลับนา เร่งลุกไป รีบนำฟ้า น้ำโบ
มาผลเฮ็ดอะไร สาวอะไรก็ได้สาว ฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหนือนายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกล นับวัน กับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนของเสียงสูงตุงลุกตุงและแหลกแร่ลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ้อนแล้วอ้อนนี้แล้วอ้อ มาเด้อมาช่วยกันก่อน อีสานน้อ บ้านของ เฮา
สวยงามค่ะ
เสียงซออ้อนแล้วอ้อนนี้แล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อน
อีสาน
สกุลน้อ บ้านของเรา เอาลำวงโจ๊ะโจ๊ะต่อเลยนะครับ
อีกนิด ที่ติดชิดมาอีกหน่อย ตะวันน้อยน้อยกำลังมาคอย ชิดมาอีกนิด ชิดมา ขยับเข้ามาใกล้ๆรู้ไหมรู้ไหมว่าใครเขาคอย ปีนี้เป็นปีอะไรไม่รู้เป็นไงหัวใจจะลอยคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดทั้งวันกลางคืนยังคอยเป็นสาวและยังเป็นโสดชีวิต
ไม่ค่อยคิดอ่ะ
ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดมาอีกหน่อยตะวันน้อยน้อยกำลังมาคอย ขยับเข้ามาใกล้ๆรู้ไหมรู้ไหมว่าใครเขาคอย
โอ้ครับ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  โอ้ยโค้ชสวยเลยโค้ชหล่อเลยครับผมจำไม่ได้เลย
ปีนี้เป็นปีอะไรไม่รู้เป็นไงหัวใจจะลอยคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดทั้งวันกลางคืนยังคอยเป็นสาวและยังเป็นโสดชีวิตคนโสดมันอยู่บนดอย ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดมาอีกหน่อย ตะวันน้อยน้อยกำลังมาคอย ขยับเข้ามาใกล้ๆรู้ไหมรู้ไหมว่าใครเขา
ซีเรียสหลายเด้อโซ่เนี่ยซีเรียสหลายซีเรียสหลายเด้อ
ความรักมันคืออะไร รถใจมันเป็นคนคอยรถติดรถจัดรถจากเล็กใจ ชอบคิดอะไรแปลกๆจะนอนเหงื่อแตกกระปิดกระปอยขยับเข้ามาอีกนิดพี่ชิดชิดมาอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยกำลังมาคอยพี่ชิด ชิดชิดมาอีกนิด ชิดชิดมาอีกหน่อย ขยับเข้ามาใกล้ๆรู้ไหมรู้ไหมว่าใครเขาคอย เดี๋ยวนะคะขอประกาศรางวัล รำวงคู่สวยงามนะคะเพราะว่าจังหวะต่อไปจะเป็นจังหวะ บาสโลวันนะคะ ขอเชิญรับรางวัลท่านผอ.สุภาเชิญรับรางวัลค่ะ โดนใจกรรมการ
ไหนคนไหนได้รางวัล
เขาส่งมาเองใส่ซองค่ะท่านสุภาพบุรุษได้หมวกนะคะ บาสโลบอยู่เวทีโน้นนะคะเรียง สุภาพสตรี มงกุฎค่ะ ใครได้มงกุฎเปิดไฟที่ศีรษะด้วยนะคะ
อ๋อ
ดึงเศษดึงกระดาษออกแล้วเปิด ยังไม่มอบเลยนี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ค่ะยินดีด้วยค่ะ
สู้ตายค่ะสู้ตาย
อ้าวคนนี้ไม่ได้เหรอ คนนี้น่าจะได้นะคนนี้เหรอเอาคนนี้ก็ได้ใช่ไหม
และ มอบหมายเพราะเขายังไม่รู้ครับ
โอ้ได้ด้วยกันเหรอโอ้ย ชุด สุดยอดเลย
คนเชียร์คนเชียร์ ไปฉลองรางวัลนะคะประธานก๊อฟ